สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Tarot by Jummy นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตดวงนะคะ โดยรวมนะคะในปี 64 นะคะ ให้กับเพื่อนๆชาวราศีพฤษภนะคะ การแบ่งวันที่นะคะ เราแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ก็จะใส่รายละเอียดวันที่ไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะ ใต้ description นะคะ แต่ว่าเพื่อนๆจ๋าเราไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของการแบ่งวันที่นะคะ เพื่อนๆจะรับชมแบบลัคนาราศีดาวศุกร์ดาวจันทร์นะคะ ก็สามารถชมควบคู่กันไปได้นะคะ แล้วถ้าอันไหนที่แบบว่าพลังงานมันใกล้เคียงกับเพื่อนๆนะคะ ก็ ดูไว้นะคะ เป็นแนวทางเนาะ เป็นไกด์ไลน์นะคะ ให้กับเพื่อนๆนะคะ ในปีนี้นะ แต่ก็อย่าเก็บไปอิน อย่าเก็บไปซีเรียสอะไรกับมันนะคะเพราะว่าอันนี้มันก็เป็นแค่ดวงโดยรวมนะคะ แบบว่ากว้างๆนะคะ โดยทั่วไปเนาะ แล้วถ้ายังไงเราก็ค่อยมาอัปเดตกันนะคะ ในคลิปของแต่ละเดือนกันอีกทีหนึ่งนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะเป็นภาพกว้างของปี 64 ในเรื่องของการงาน การเงิน ความรักนะคะ เรามาเริ่มกันที่ในเรื่องของการงานกันก่อนเลยนะคะ มาดูกันค่ะ การงานนะคะของเพื่อนๆ ในปีนี้เป็นอย่างไรบ้าง จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มีอะไรต้องระมัดระวังบ้างไหม ใบแรกนะคะเป็น1เหรียญนะคะ ว้าว 1เหรียญ10ถ้วยนะคะ โอ้ 9เหรียญ ดีมาเลยทีเดียว 5เหรียญนะคะ และ 5 ดาบ พลังงานนะคะ ในเรื่องความรัก ไม่ใช่ความรัก อันนี้เป็นการงานของเพื่อนๆก่อนนะคะ พลังงานนะคะ ในเรื่องการงานของเพื่อนๆนะ ในช่วงปีนี้นะคะ มันก็มีเกณฑ์ดีทีเดียวนะคะ การงานของคุณเพื่อนๆน่ะ มันอาจจะ งานของคุณน่ะ มันอาจจะเริ่มอยู่ตัวนะคะ บางท่านนะ อาจจะมีเกณฑ์นะคะ ได้รับโอกาสดีๆ โอกาสใหม่ๆนะคะ ในเรื่องการงานนะ อาจจะเป็นในเรื่องของการได้รับโปรโมทนะคะ ได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ๆนะคะ ที่มันมีความก้าวหน้านะคะ เจริญเติบโตมากขึ้นกว่าเดิมนะ แล้วก็เป็นปีที่คุณมีความมั่นคงเลยทีเดียวแหละ ถ้าใครนะคะที่คิดอยากจะเปลี่ยนงานใหม่นะคะ เปลี่ยนงานใหม่ย้ายงานใหม่นะ ก็มีเกณฑ์นะจ๊ะว่าคุณจะได้รับโอกาสดีๆนะคะ ในเรื่องของการงานเข้ามา แถมมันยังพ่วงมาในเรื่องของการเงินของคุณเพื่อนด้วยแหละ แบบว่ามีความก้าวหน้ามั่นคงขึ้นนะคะ เปลี่ยนงานใหม่นะคะ เงินเดือนก็ได้เพิ่มขึ้นด้วยประมาณนั้นนะจ๊ะ อัพเลเวลขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะจ๊ะ ในปีนี้นะคะ คุณเองนะดูแล้วเหมือนว่าการงานของคุณนะจะทำให้ คุณน่ะ มีความสุข กับครอบครัวของคุณมากยิ่งขึ้นด้วยนะ มันอาจจะมีการที่แบบว่าพอการงานของคุณนะคะ มันดีขึ้นเนาะ ก็ทำให้ตัวคุณนะคะ มีเวลานะ อยู่กับครอบครัวได้มากขึ้น ได้แบบพาครอบครัวนะคะ ไปกินไปเที่ยวนะคะ ได้อยู่ร่วมกันนะมากขึ้นด้วยนะ แล้วก็การงานของคุณน่ะทำให้ครอบครัวของคุณนะมีความสุขอะมากยิ่งขึ้นนะจ๊ะในปีนี้ ตัวคุณนะคะดูแล้วนะ ปีนี้ ดูแบบ เลิศเลอ perfect อะ เงินมาน่ะ งานดีเงินก็มานะ อาจจะแบบอู้ฟู่เลยทีเดียวนะจ๊ะปีนี้ แต่ว่ามันก็มีในเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะคะ ก็คือในเรื่องของความขัดแย้งนะคะ กับ ผู้ร่วมงานเพื่อนร่วมงานคนรอบข้างนะคะ มันอาจจะเป็นในเรื่องของความคิดเห็นนะคะ ทัศนคติในเรื่องของการทำงานนะคะ ที่มันอาจจะมีความ ขัดแย้งกันนะคะ กับบุคคลอื่นเนาะในที่ทำงานก็อาจจะต้องแบบว่า มันต้องมีการแบบเป็นผู้ฟังด้วยนะ บางทีเราอาจจะไม่ฟังอะ แล้วมันก็เลยอาจทำให้เกิดปัญหานะคะ ฉะนั้นเราก็อาจจะต้องเป็นผู้รับฟังที่ดีด้วยนะคะ แล้วก็มันอาจจะมีในเรื่องของ เรื่องเงินนิดๆหน่อยๆนะคะ ที่อาจจะทำให้ตัวคุณรู้สึกว่า มันอาจจะ มีงานบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่อาจจะแบบ ทำแทบตายเนาะ แต่สุดท้ายนะคะ ได้เงินมาแบบน้อยอะ ได้เงินมานิดเดียว ได้ไม่คุ้มเสีย ไม่คุ้มเหนื่อยอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าโดยพื้นฐานของคุณแล้วนะคะ ในปีนี้นะ การเงิน หนาแน่นอยู่นะจ๊ะ มันก็อาจจะมีแค่เล็กๆน้อยๆนะคะ ที่คุณอาจจะต้องแบบ ยอมเสียไปเนอะ เพื่อให้ได้สิ่งที่มันมากกว่านะคะ กลับคืนมานะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้ามันจะต้องเสียอะไรไปบ้างนะคะ แต่ว่าสิ่งที่คุณได้กลับมามันมากกว่านั้นเนาะ ก็อาจจะต้องแบบยอมตัดใจไปบ้างนะคะ มันก็อาจจะมีในเรื่องของความน้อยอกน้อยใจก็ได้นะคะ ในที่ทำงานของคุณนะ คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า คุณ ไม่ได้รับการยอมรับหรือว่าดูแล้วแบบ ไม่ค่อยมีคนให้ความสำคัญกับคุณสักเท่าไหร่อะ ในเรื่องของการทำงานก็เป็นไปได้นะคะ ทำให้ตัวคุณรู้สึกแบบ บางทีก็รู้สึกเหงาๆเนอะ คุณอาจจะทำงานเป็นทีมเวิร์กนะคะ อาจจะแบบ ทำงานกันเป็นทีมอะ แต่มันก็รู้สึกอ้างว้างโดดเดี่ยวนะคะ เหมือนคุณอยู่ตัวคนเดียวเนาะ เหมือนแบบว่าต้องต่อสู้ฟันฝ่าอะไรของคุณมาเพียงลำพัง คนในทีมของคุณผู้ร่วมงานของคุณอาจจะไม่ค่อยช่วยเหลืออะไรคุณเท่าไหร่แถมยังคอยขัดแข้งขัดขานะคะ ขัดแย้งกับคุณอยู่ตลอดเวลาก็เป็นไปได้นะจ๊ะ แต่มันก็ อาจจะแบบว่าอะไรที่ยอมกันได้นะคะ ก็ยอมไปเนาะปล่อยผ่านมันไปบ้างนะคะ ก็ไม่ต้องไปเก็บมันมาใส่ใจนะคะ ก็เอาที่ตัวเราเป็นหลักเนาะถ้าเราแบบมีความสุขกับงานนะคะทำงานแล้วก็แบบว่ามีเงินนะคะ แค่นั้นก็แบบพอแล้วเนาะส่วนใครจะแบบมีปัญหาอะไรนะคะ ก็ปล่อยเขาไปนะคะ ให้มันเป็นปัญหาของเขาไปเนาะเราก็อย่าไปเก็บมาคิด อย่าไปเก็บมันมาใส่ใจนะจ๊ะ จะได้ไม่ต้องเครียดไม่ต้องผิดหวังไม่ต้องน้อยใจใครนะคะ เรามาดูกันต่อในเรื่องของการเงินนะคะ ขอดูในเรื่องของการเงินค่ะ ในปีนี้ การเงิน เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะ มีอะไรจะต้องระมัดระวังบ้างไหม5ดาบขึ้นมาอีกแล้วนะจ๊ะ ตามมาด้วย Wheel of Fortune นะคะ The Hangman นะคะ The Hermit และอัศวินเหรียญนะคะ ในเรื่องการเงินของคุณนะคะ ในช่วงปีนี้นะจ๊ะ มันอาจจะมีเกณฑ์นะว่ามันอาจจะต้องมีการ เปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่าง มันมาถึงจุดเปลี่ยนในชีวิตของคุณก็เป็นไปได้นะคะ ตัวคุณอาจจะมีเกณฑ์ว่าอยากจะทำอะไรใหม่ๆอ่ะที่มันเป็นช่องทางลู่ทางนะคะ ในการนำเงินที่มีอยู่ของคุณนะคะ ไปต่อยอดให้มันงอกเงยนะคะ มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ตัวคุณ ค่อนข้างเก็บตัวเงียบนะคะ เพื่อที่จะไปศึกษาหาความรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมอ่ะ มันอาจจะเป็นการแบบว่าไปหาข้อมูลนะคะ เพราะว่าตัวคุณวางแผนไว้แล้วแหละ ว่าใน ปีเนี้ยคุณอะ อยากจะ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่จะ สร้างเงินสร้างรายได้ให้กับตัวคุณเพิ่มมากขึ้นนะคะ อาจจะมีการไปเรียนนะคะ ไป take course อะไรสั้นๆมาก็ได้นะคะ เพื่อเพิ่มพูนนะคะ skill ในการทำงานในการสร้างเงินของคุณให้มันมากยิ่งขึ้นน่ะ ในเรื่องของการเงินของคุณนะคะ มันอาจจะมีปัญหาความขัดแย้งเข้ามาด้วยก็เป็นไปได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่คิดอยากจะลงทุนกับ คนอื่นกับเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะต้องระมัดระวังนะในเรื่องของความขัดแย้งกันนะคะ มันอาจจะ ไม่ค่อยเหมาะกับคุณสักเท่าไหร่นะ ถ้าคุณจะแบบไปลงทุนกับใครอะ มันจะมีความขัดแย้งเข้ามาเนี่ย เพราะว่าบางทีเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ มันอาจจะไม่เข้าใครออกใครเนาะ มันอาจจะแบบแบ่งเปอร์เซ็นต์กันไม่ลงตัวก็เป็นไปได้นะคะ ทำให้แบบมีปัญหานะคะ ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันเกิดขึ้นน่ะ ฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณคิดอยากจะทำอะไรนะคะ ในปีนี้นะ ที่แบบอาจจะทำเป็นอาชีพเสริมงานเสริมของคุณ หรือว่าคุณจะลงทุนทำธุรกิจส่วนตัวอะไรอะ่ะ ก็ขอให้คุณทำของคุณคนเดียวจะดีกว่านะจ๊ะเนี่ย ไปของคุณคนเดียวดีกว่า ถึงมันจะช้านะคะ แต่มันมั่นคงนะ แล้วก็จะได้แบบว่าลดปัญหานะคะ ในเรื่องของความขัดแย้งผลประโยชน์ กับหุ้นส่วนลงไปด้วยเนาะ บางท่านนะคะ อาจจะเครียดเนอะคิดมากนะคะ ว่าแบบจะทำอะไรดีนะคะ อยากจะลงทุนทำอะไรดีนะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าแบบในช่วงต้นปีคุณอาจจะคิดไม่ค่อยออกนะคะ ก็อาจจะต้องแบบอ่ะคิดไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ ก็ไม่แน่นะจ๊ะ มันอาจจะแบบได้ปิ๊งไอเดียอะไรขึ้นมานะคะ ในการที่จะทำธุรกิจของคุณเพิ่มมากขึ้นนะ ไปต่อค่ะในเรื่องของความรักกันดีกว่านะจ๊ะ เรามาดูความรักกันนะคะ เรื่องราวความรักนะคะในปีนี้ของคนโสดก่อนนะคะ ขอดูหน่อยค่ะ เรื่องราวความรักของคนโสดในปีนี้จะมีใครเข้ามาไหมเอ่ย แล้วมีอะไรต้องระมัดระวังบ้างไหมคะ ขอดูหน่อย Temperance นะคะ คุณอาจจะ มีชาวราศีธนูนะ เข้ามาจีบคุณนะจ๊ะคนโสด ตามมาด้วยเด็กถือดาบใช่ เขาส่องคุณมานานแล้วแหละ เขาอยากจีบคุณแล้วแหละ ตามมาด้วย Two of Cups นะคะ โอ้ คนโสดจ๋า คุณจะได้เจอคู่ของคุณแล้วนะ คู่โซเมทของคุณด้วยนะ สองถ้วย เด็กไม้เท้าและ The Moon นะคะ คุณอาจจะดีลกับชาวราศีมีนก็เป็นไปได้นะคะ เรื่องราวความรักของคนโสดในปีนี้เหมือนว่าคุณน่ะ ถ้าคุณโสดอยู่เลยนะ โสดไม่มีใครเลยนะจ๊ะ จะมีคนเข้ามาแหละ มามอบความรักให้กับคุณน่ะ มาขอความรักจากคุณน่ะ อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นการได้พบเจอกับใครคนนั้นนะจากการที่คุณแบบเดินทางไปทำงานหรือว่าเดินทางไปเที่ยวที่ที่มันไกลไกลบ้านคุณนะอาจจะได้ไปพบไปเจอกับใครคนนั้นนะ แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์นะคะ ว่าอาจจะได้สานความสัมพันธ์กันด้วยนะ แบบ คุณแบบเจอกันปุ๊บอะถูกชะตาเลยอะเพราะว่ามันเป็นสองถ้วยอะพอคุยกันนะคะ ก็มีความรู้สึกผูกพันรู้สึกเหมือนรู้จักกับคนคนนี้มานานแล้วอะมันรู้สึกแปลกประหลาดมากอะในใจของคุณอะว่าแบบเฮ้ยเราเพิ่งรู้จักกันแต่ทำไมมัน ความรู้สึกในใจคุณอะมันเหมือนรู้จักกับคนคนนี้มันนานมากรู้จักกันมาหลายปีแล้วประมาณนั้นเลยนะจ๊ะ หลังจากที่คุณแบบอึมครึมเงียบเหงามานานแล้วเนอะก็จะได้แบบว่าพบเจอนะคะกับคนที่แบบมีเคมีนะคะเข้ากันกับตัวคุณสักทีนะแล้วก็ในบางท่านนะคะเหมือนคุณเป็นคนโสดที่แบบว่า เป็นคนโสดที่ยังคิดถึงคนเก่าๆเป็นคนโสดที่ยังคิดถึงความสัมพันธ์ครั้งเก่าก่อนความสัมพันธ์ของคุณกับใครคนนั้นนะที่ผ่านมาครั้งก่อนๆน่ะ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบอึมครึมไม่ชัดเจนนะคะไม่มีสถานะกันก็ได้นะแล้วก็มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเทกันไปเทกันมานะคะรักๆเลิกๆนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายอ่ะทีเนี้ยก็ ถ้าก่อนหน้านี้เขาหายไป อ่ะปีนี้นะจ๊ะกลับมานะคะใครคนนั้นนะกลับมาเป็น2ถ้วยให้กับคุณนะคะเพราะเหมือนกับว่าจะมีคนแบบว่าขอโอกาสนะคะอีกครั้งหนึ่งนะในความสัมพันธ์นี้ กลับมามีเกณฑ์ว่าจะได้กลับมาปรับความเข้าใจอะไรกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าคุณก็รู้สึกว่าคุณก็ยังมีความรักความผูกพันให้กับคนคนนั้นอยู่นะคะ อ่ะคนโสดนะคะปีนี้ก็อาจจะ เลิกโสดนะคะ ได้พบเจอแบบว่าโซเมทเลยนะคนที่คุณแบบว่าตามหาคนที่ใช่อ่ะคนที่มีเคมีเข้ากันคนที่รู้สึกเหมือนรู้จักเหมือนผูกพันกันมานานแล้วนะจ๊ะ ถ้ารอคอยคนเก่าที่เคยจากกันไปก็กลับมากันใหม่อีกครั้งหนึ่งมาปรับความเข้าใจกันใหม่นะคะในปีนี้นะ ทีนี้เรามาดูความรักความสัมพันธ์นะคะของคนที่มีคู่มีคนคุยนะคะในปีนี้นะจ๊ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรบ้าง จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างมีอะไรต้องระมัดระวังบ้างไหมคะ8ดาบนะคะตามมาด้วย8เหรียญ ตามมาด้วย The Hermit นะคะคุณอาจจะดีลกับชาวราศีกันก็ได้นะคะ Justice นะคะอาจจะดีลกับชาวราศีตุลก็ได้นะจ๊ะและ1ถ้วยนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะของคนมีคู่มีคนคบคนคุยนะคะเหมือนว่ามันมีการแบบว่ามีการบล็อกมีการปิดกั้นปิดใจอะไรกันไปเหมือนว่าคุณกับเขานะคะในช่วงที่ผ่านมานะตั้งแต่อาจจะเป็นแบบ รอยต่อจากปีที่แล้วมานั้นน่ะอาจจะมีปัญหาอะไรกันเกิดขึ้นน่ะทำให้แบบว่ามีการบล็อกกันไปบล็อกเฟซบล็อกไลน์อะไรกันไปนะคะเขาอาจจะบล็อกคุณหรือคุณไปบล็อกเขา แต่ความสัมพันธ์นี้นะคะเหมือนคุณเองคุณอยากไปต่อคุณอยากสานความสัมพันธ์กับเขาต่อแต่ว่าแบบมันหยุดกันไปมันนิ่งเงียบกันไป เหมือนต่างคนต่างก็ไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเองไปทบทวนความรู้สึก ในหัวใจของตัวคุณเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าที่ผ่านมานะคะ ความรักความสัมพันธ์กับคนคนนี้ มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่แบบมันไม่ยุติธรรมกับตัวคุณเลยอะคุณอาจจะรู้สึกว่าแบบ ความสัมพันธ์เนี้ยคุณแบบทำมันเต็มที่แล้วนะ แล้วคุณก็พยายามทำมันอย่างต่อเนื่องแล้วนะ แต่ทำไมใครคนนั้นนะเขาถึงแบบว่า ปิดกั้น ไม่อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับเราต่ออะทำให้คุณรู้สึกแบบเอ้ยมันไม่ยุติธรรมมันไม่แฟร์กับตัวคุณเลย ในปีนี้นะคะ มันจะมีความยุติธรรมเกิดขึ้นนะคะ มันอาจจะมีเกณฑ์นะคะว่า อาจจะได้มีการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ คนที่เขาแบบว่าเคยไม่คุยกับคุณน่ะ ไม่พูดกับคุณน่ะ มันเป็นอารมณ์แบบไม่พูดไม่คุยกันน่ะ มันอาจจะเป็นการพักเบรกในความสัมพันธ์กันไปเฉยๆก็ได้นะคะ แบบว่าต่างคนต่างก็นิ่งเงียบกันไปอะแต่ว่าในปีนี้มันก็อาจจะมีเกณฑ์นะคะ ว่าได้กลับมาสานความสัมพันธ์กันใหม่อีกครั้งหนึ่งเนาะ แล้วก็ถ้าก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับใครคนนั้น ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนเนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบมันอึมครึมนะคะ ไม่มีสถานะกันนะ มันก็อาจจะมีความชัดเจนจริงจังมากขึ้น มีการให้ commitment ให้ status นะคะ ที่มันชัดเจนกันมากขึ้นเนาะ ไปต่อค่ะ ขอดู แนวโน้มนะคะ ขอดูแนวโน้มสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆ ไพ่มีอะไรอยากจะแนะนำเพิ่มเติมบ้างคะ เจ็ดดาบ อัศวินถ้วย ควีนไม้เท้า หกเหรียญนะคะ และ อัศวินดาบ จากพลังงานหน้าไพ่นะคะ ดูแล้วนะ ปีนี้ของคุณนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ น่าจะเป็นปีของการให้อภัยอะ ก่อนหน้านี้นะคะ มันอาจจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นเนาะ ระหว่างคุณกับใครคนนั้นนะคะ ทำให้มันแบบ ต้องแบบว่านิ่งเงียบกันไปเนาะ ในความรักความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์ไม่มีความก้าวหน้าเนาะ แล้วมันก็หยุดชะงักกันไปซะเฉยๆอะ ในปีนี้มันอาจจะมี การได้แบบว่า มาขอโอกาสอะไรกันอีกครั้งหนึ่งอะ ในความรักความสัมพันธ์นี้อะ อาจจะมีเกณฑ์นะคะว่าคุณอาจจะ ไปขอโทษขออภัยเขาหรือว่าฝั่งของเขานะคะ มาขอโทษขออภัยคุณก็เป็นไปได้นะ เพราะว่ามีคนที่ยังถือความรักความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่อะ แล้วก็ก่อนหน้านี้มันน่าจะมีคนที่แบบใจร้อนด้วยนะ ที่แบบบอกตัดบอกจบบอกเลิกในความสัมพันธ์นี้ไปอะ มันก็อาจจะเป็นการที่ทำอะไรไปด้วยอารมณ์เนาะ อาจจะมีการใช้อารมณ์และคำพูดอะไรที่มันรุนแรงอะนะทำให้ความสัมพันธ์มันจบกันไป แล้วก็อาจจะมีการที่แบบว่า มันเป็นในเรื่องของ ความ ระแวงกันก็ได้นะคะ อาจจะมีความระแวงอะว่าแบบ เอ๊ะ ที่เขาแบบทำแบบนี้กับเรา เขามีคนอื่นหรือเปล่า เขา แอบไปมีอะไรทำอะไรลับหลังหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าในปีนี้เนาะมันก็อาจจะมีเกณฑ์นะคะ ว่าอาจจะได้มาเคลียร์กันนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเหมือนว่าคนคนนั้นนะคะ เขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรลับหลังคุณนะ แล้วก็คุณก็อาจจะไม่ได้ทำอะไรลับหลังใครด้วย แต่มันอาจจะเป็นในเรื่องของการที่คุณเองก็ยุ่งกับเรื่องงานนะคะ ตัวเขาเองก็ยุ่งกับเรื่องงาน คุณสองคนอาจจะเป็นคนที่บ้างานพอกันทั้งคู่เลยก็ได้อะ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันสะดุดนะคะ แล้วก็ นิ่งเงียบกันไปนะคะ แต่มันก็เนี่ยแหละจะมีการกลับมานะคะ ขอโอกาสมีการให้อภัยกันอีกครั้งหนึ่งในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็แบบว่าก็ได้ไปต่อกันแหละในความสัมพันธ์นี้นะจ๊ะ ประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูไพ่ Romance Angel กันค่ะ ขอไพ่ Romance Angel หน่อยค่ะ ไพ่มีอะไรอยากจะแนะนำให้กับเพื่อนๆบ้างคะ Express your love นะคะ Worth waiting for และ Honeymoon ว้าว ปีนี้ของคุณนะคะบอกเลยว่า เป็นปีแห่งการให้อภัย และเป็นปีแห่งการ แสดงออกอะ ถึงความรักที่คุณสองคนมีให้แก่กันน่ะ ที่ผ่านมานะคะ คุณทั้งคู่นะ อาจจะ ไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกในใจของคุณนะที่มีต่อกันก็เป็นไปได้นะคะ ก็ขอให้คุณนะคะ รักก็บอกว่ารักเนาะ ชอบก็บอกว่าชอบนะคะ อยากคบก็บอกว่าอยากคบ อยากเป็นแฟนก็บอกเขาไปนะ ว่าอยากเป็นแฟนนะจ๊ะ บอกมันออกไปนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรที่มันย้อนแย้งนะ ให้พูดให้บอกออกไปตรงๆนะคะ ให้มันตรงกับใจคุณไปเลยนะคะ มันคุ้มค่าที่จะรอนะ เพราะว่าคุณกับเขาว่าช่วงที่ผ่านมา มันน่าจะใช้ระยะเวลาที่มันห่างกันไปนานพอสมควรแล้วแหละ ฉะนั้นนะคะ ถ้ามันมีเกณฑ์นะ ได้กลับมา คุยมาเคลียร์อะไรกันอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าถ้าเขาแบบปลดบล็อกคุณแล้ว กลับมาคุยมาเคลียร์อะไรกันใหม่ มันก็คงจะต้องเป็นการให้อภัยกันเนาะ คุ้มค่าที่จะรอนะคะ ให้อดทนรออีกนิดนะ แล้วมันก็อาจจะมีเกณฑ์นะคะ ว่าถ้าคุณทั้งสองคนเนอะได้เปิดเผยความรู้สึกที่มีต่อกันออกมานะคะ มันก็จะได้แบบ มีการแบบได้ไปเดินทางท่องเที่ยวร่วมกันด้วยนะ ได้ไปใช้เวลาอยู่ร่วมกันนะคะ ไปฮันนีมูนเนอะไปท่องเที่ยวนะคะ ไปปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งอะในความรักความสัมพันธ์นี้ เหมือนกับ อารมณ์เหมือนประมาณแบบไปชดเชยช่วงเวลาที่มันขาดหายไปอะ ประมาณนั้นเลย ทีนี้ขอดูไพ่ Magical Time หน่อยค่ะ ไพ่มีอะไรอยากจะแนะนำให้กับเพื่อนๆคะ ได้ไพ่ Gentleness นะคะ สิ่งที่คุณทั้งคู่นะคะ ขาดไปในความสัมพันธ์นี้ บางทีมันอาจจะเป็นในเรื่องของความอ่อนโยน ความอ่อนหวาน ความละมุนละไมนะคะ ที่คนรักควรจะมีให้แก่กันนะคะ บางทีอาจจะแบบ คุณกับใครคนนั้นน่ะอาจจะเป็นสไตล์แบบว่าพูดอะไรตรงๆแรงๆนะคะ พูดผงผางไม่รักษาน้ำใจกันนะคะ ฉะนั้นนะคะ ก็จะต้อง ลดลงมานะคะ ทำอะไรให้มันแบบว่าดูเป็นแบบ ผู้ชายอบอุ่น ผู้หญิงอบอุ่น เป็นคนละมุนละไมอะไรประมาณนั้นนะ มีความแบบว่า อบอุ่นแล้วก็อ่อนโยนนะคะ อันนี้มันเป็นสิ่งที่มันขาดไปเนาะในความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งคู่นะจ๊ะ โอเคค่ะ ดวงโดยรวมนะคะในปี 64 นะคะของเพื่อนๆนะก็เป็นประมาณนี้นะคะ ก็ดูไว้เป็นไกด์ไลน์ก็พอนะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบภาพแบบกว้างมากเลยเนอะ 12 เดือน <laughs> ก็ แล้วเราก็ค่อยมาอัปเดตนะคะ รายละเอียดยิบย่อยกันนะคะ ในดวงนะคะ ในแต่ละเดือนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆนะคะโชคดีมีความสุขกันนะคะ ตลอดทั้งปีเลยเนาะ และ ขอเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด ติดตามนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทาง channel นี้กันนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ